ผมไม่เห็นด้วยกับสสในยุคนี้ทั้งหมดเลย
แต่จริงๆสสไม่น่ามีก็ได้นะสมัยเนี้ย
จริงๆจริงๆ
ครับ
เปลืองงบประมาณ
จริงๆครับเขาไม่น่าไปตรวจสอบตรงนั้น
ทำงานอะไรช่วยชาติ
มารวมหัวกันแก้ปัญหาดีกว่านะครับ บอกไอ้ที่มาตรวจสอบเนี่ย มารวมหัวกันแก้ปัญหาก่อนที่จะไปเถียงกันในสภาใช่ไหมครับไม่ใช่มาเถียงกันในสภาแล้วเมื่อไหร่งานเราจะเดิน
ต่อไปคนดีก็ไม่กล้า
ก็เถียงกันอยู่อย่างนั้นน่ะ จริงๆในความรู้สึกของผมเนี่ยคุณไอซ์เนี่ยนะ
คงไม่ได้เงินจากทหารแน่นอนครับ
คุณไอซ์เนี่ยไม่น่ามาเป็นสส ผมพูดเลย
ก็พรรคของเขายังรับบริจาคเลยครับ
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงกันมาทะเลาะกัน
นับภาษาอะไรกับ นั่นล่ะ ใช่ ทำไมไม่ช่วยคนไทยล่ะ
ทำไมไม่มาช่วยกันก่อนมาให้ประเทศชาติมันอยู่ได้ก่อน
ทำไมไปสนใจแต่ต่างชาติต่างชาติ
แล้วคุณไปเถียงกันที่หลังก็ได้ ไม่ใช่ว่าคุณมาขัดกันตรงนี้นะตอนนี้แล้วชาวบ้าน กัมพูชาอายเขาไหมอ่ะ อายเขาไหมอ่ะ แล้วไปเข้าข้างกัมพูชามันอายเขาไหมอ่ะ